แมว ร้องอะไรวะ โทษทีครับแมวกวน ทักทายหน่อยสวัสดีครับ ตั้งสติครับนั่งสติกับแดดดี้ครับ ตั้งสติเปล่านั่งสมาธิกันนั่งสมาธิกัน นั่งสมาธิกันเปล่า ไม่นั่งหรอ ไปได้ โอเคมีใครมีคำถามไหมครับขอเอาเอาเป็นคำถามที่อยู่ในประเด็นพวกนี้นะ ถ้านอกเรื่องน่าจะไม่ค่อยตอบ กลับมารู้จักตัวเองให้เยอะๆพอรู้จักตัวเองเยอะก็จะรู้ว่ารักตัวเองเป็นมันเป็นยังไงไม่รักตัวเองเป็นยังไงก็รู้จัก ฟันศอกฟันศอกจามศอกฮะจามศอกมันจะหมุนให้จับโอ้ยโอ้ยจับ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  อะไร อะไรอะไร